เย้สวัสดีค่ะ อาริค่ะ
สวัสดีค่ะกะทิค่ะ
วันนี้เรามาทำคลิป Q&A กันนะคะ
เรานะคะให้ทุกคนส่งคำถามเข้ามาใน IG แล้วเราก็เลือกมามันเยอะมากๆเลยทุกคนดูสิ
แบบว่าสุ่มๆมา
มาเราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนสงสัยกัน
โอเค
ให้พี่อาริเลือกแล้วกัน
พี่กะทิได้ทำหน้าอกไหมคะ
พี่กะทิไม่ได้ทำหน้าอกค่ะ
ทำไม
เป็นพันธุกรรมมันก็คงแบบว่าคือตัวเล็กไง แบบรอบตัวดูใหญ่แต่จริงๆแล้วคือก็ปกติ32ปกตินะ
อ๋อ อืม
ตาเขาเหรอ
ไปต่อ ตาเธอเลือก
ก่อนจะคบกันพี่กะทิเคยแอบปลื้มพี่อาริก่อนไหมคะ ถ้าตั้งแต่แรกเลยแบบ8 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเฉยๆค่ะไม่ได้เห็นอาริอยู่ในสายตา
เศร้า
ไม่ได้รู้จักกันไงแบบรู้จักกันห่างห่างแต่เธอไม่ยอมมาแนะนำตัวแม่แบบเลยไม่ได้เป็นเพื่อนกันคือแค่รู้ว่าคนเนี้ยชื่ออาริแค่นั้น
หรือว่าเรา แค่เดินไปจ่ายตังค์เคาน์เตอร์ก็โดนล้อแทบตาย
มีพิรุธ มีพิรุธโอนตังต้องเลิกลักก่อ ฮะ แค่โอนตังอะ
แล้วอะไร
มีพิรุธ
มีหลุด
<laughs>
คำถามต่อไปพี่อาริกับพี่กะทิเจอกันได้ยังไงหรอคะ แล้วเริ่มคุยกันครั้งแรกยังไงหรอ คือเราอะโหลด TikTok มาตามเพื่อน เพื่อนบอกให้เล่น เพื่อแบบว่าจะได้แบบมีคนรู้จักมากขึ้น นินจาพี่แพทเนี้ย ด้วยความเป็นแฟนคลับเขาเราก็กด follow เขาไว้ เขาไลฟ์แล้วมันมีแจ้งเตือนขึ้นแล้วตอนนั้นอะเราไม่รู้เราเพิ่งรู้แบบเฮ้ย TikTok ไลฟ์ได้ด้วยเหรอ เลยกดเข้าไปดูนั่งกินข้าวอยู่
เมนพี่ที่เป็นโบลา จำได้อะน้องอาลีคือแบบ
사랑인가요? 그대 나와 같다면 시 작이
ที่โคฟเอ็มแบ็กอะชื่อวงอะไรนะลืม
ก็ตอนนั้นเขากินข้าวอยู่ก็อารมณ์แบบว่าเข้าไปทักแบบแกล้งๆแบบเอ้ยพี่กะทิสวัสดีค่ะอะไรเงี้ย
ดีค่ะน้องอาลี
เออ <laughs> อย่างนั้นเลย แล้วทีนี้ก็เหมือนชวนกันมาเต้น TikTok
ตกหลุมรักคุณไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนฝากฉัน
มีพิรุธ มีพิรุธ
เผื่อจะได้อะไรใหม่ๆ
ตื่นเต้น ตอนนั้นตื่นเต้นมาก เริ่มชอบกันได้ยังไงเหรอคะ เขาอยากฟังจากเธอมากกว่า เพราะว่าทุกคนก็ต้องรู้ว่าเขาชอบเธอเพราะยังไงอะไรเงี้ย
ก็คือเขาอ่ะก็ไม่รู้ว่าตรงที่เริ่มชอบอ่ะมันคือตรงไหนอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบจากไม่ชอบเป็นชอบอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะค่อยๆค่อยๆก่อตัวขึ้นมาขึ้นมาคือด้วยนิสัยอาลีเป็นคนแบบเป็นคนน่ารักอ่ะเออใช้คำว่าเป็นคนน่ารักมันก็เลยแบบ
มันคือตรงไหน
friendly เข้ากับคนง่ายใช่ป่ะเรา ก็สบายใจที่จะแบบทำอะไรด้วย
สนิทกันได้ง่าย
สนิทกันง่ายมากจนแบบก็คุยคุยทางไลน์ใช่ไหมคือเวลาเรานอนเราก็จะหลับไปเลยเราจะไม่บอกฝันดีเพราะว่า จะได้ไม่ต้องจบ บทสนทนาแต่จะแบบเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาตอบคำถามของเมื่อวานอะไรเงี้ยแล้วคือช่วงนั้นอาจจะตื่นเร็วเขาก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเขาอ่ะจะตื่นมาอ่านแชทเธอก่อน
ว่ายังไม่บอก
แชทเธอทำให้เขาตื่นเร็ว แล้วตื่นมาตอบ
เออ แม่น้องจีบ แม่
คือเคยถามว่าทำไมถึงชอบเราได้นานขนาดนี้แบบนานมาตั้งแต่แบบม.2อะตอนนี้แบบปี4อะนานมากอะทำไมนางก็ตอบมาแล้วมีประโยคนึงคือแคปไว้เลยอะแคปเก็บไว้เพราะว่ามันแบบดีต่อใจมากๆว่าแบบภูมิใจในตัวคนคนนี้จังก็คือตัวเขาใช่ไหมที่แบบเห็นมาตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนเนี้ยเราประสบความสำเร็จยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามีค่าแบบตัวเองมีค่ามากขึ้น
อืมเขาเข้าใจ
เข้าใจใช่ไหม พี่กะทิชอบแกล้งอะไรพี่อาริมากที่สุด
โอ้ย ไม่ต้องพูด
สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือตบตูดจับตูดในที่สาธารณะ
เออ
นางจะแบบ
เฮ้ย คือเราตูดใหญ่ไงมันแบบ
หน้าตบอะแล้วนางจะเขินๆนะแบบเดินหนีอะมันจะตลกอะ
<laughs>
ชอบแกล้ง
พี่เป็นแฟนกันได้ยังไงคะ คือก่อนที่เราจะขอ เขาเป็นแฟนอะมีพี่ที่เป็นคนสนิทของทั้งคู่แบบเขาพี่เขาบอกแค่ว่าจะคุยกันไปนานทำไมจีบกันตอนคบก็ยังได้อะไรเงี้ย
ก็จริงตอนนี้ก็จีบกันอยู่ทุกวันก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม
แบบเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สถานะเข้าใจปะ
อืม อืมอืมอืมใช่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 ตอนเนี้ยเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่แบบเราพร้อมแล้วนะเราดีขึ้นแล้วนะแล้วแบบหัวใจเรา ไม่อ่อนแอแล้วอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่คิดมากบ้างก็ได้อะไรเงี้ยบางที ทุกอย่าง อะไรที่มันจะเกิดมันก็ควรจะเกิดก็ควรตัดสินใจได้แล้วก็เลยโอเค เลยโอเคเนี่ยแหละเป็นแฟนกับเขาดีกว่า ใครงอแงที่สุดคะ
1 2 3
ทำไมถึงงอแง
<laughs> ก็เขาหวงมันห้ามความห่วงนี้ไม่ได้ ก็เลยงอแง
โอเค
แค่นั้นเลยเธอชอบก็ชอบงอนเขาชอบทำปากยังไง
เล่นเล่น
พี่กะทิคะชอบส่วนไหนของพี่ Arii คะแล้วพี่ Arii ชอบส่วนไหนของพี่กะทิคะอันนี้เป็นรูปธรรมชอบ ฟัน <laughs> มันน่ารักอะเห็นแล้วเอ็นดูมาก
<laughs> ว่าแล้วทำไมอ่ะทำไมฟัน
ชอบนึกว่าแบบเป็นปมเว้ยแบบฟันสั้นน่ารักจะตายแล้วมันแบบมันไม่ได้เรียงแบบ เรียบกริบอะมันแบบเป็นแบบอันน้อยๆอะมันน่ารักอะ
<laughs>
มันเป็นตุ๊กตาหมีอะพี่ Arii
ชอบส่วนไหนเหรอ ตา ชอบตาตาสวยตาเขาจะสื่ออารมณ์แบบสื่อแบบความรู้สึกจริงๆได้ต่อให้ว่าพูดแบบเราโอเคอะไรเงี้ยแต่ตามันบอกว่าได้ว่าแบบโอเคหรือไม่โอเคจริงๆทำไมถึงงอแง
ก็เขาหวงเจอกันได้ยังไง ใครจีบใครก่อน จริงๆแล้วอ่ะคำถามแบบที่บอกว่ารู้จักกันจาก TikTok อย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่การเจอกันครั้งแรกการเจอกันครั้งแรกของเราก็คือ8 ปีที่แล้วเราก็คือ cover คนละวงใช่ไหมเราก็ซ้อมอยู่ข้างๆกันเราก็ซ้อม วงหนึ่งเขาก็ซ้อมวงหนึ่งเป็นตอนแรกที่อาริได้เห็น เขา
ก็เจอเธอเล่นกับเด็ก เด็กน้อยอ่ะอุ๊ ถูกชะตาจังเลยคนนี้อะไรเงี้ยคนเราจะมีหนึ่งคนที่ชอบอ่ะแล้วเราก็จะไม่กล้าเหมือนแบบเราพอใจที่มันเป็นเท่านี้อะไรเงี้ย ในกลุ่มเพื่อนๆอ่ะให้พูดได้เลยว่าแบบถ้าถามว่าอาริชอบใครคือคงแบบเป็นเขาใช่ไหมคือคนรอบข้างอะพยายามทำให้เราได้เจอกันแล้วมีตอนแบบไปถ่ายรูปด้วยชวนกะทิมาดิอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ลองถ่ายรูปให้ ครั้งหนึ่งอะแนบรูปไป
โอ้โห
ให้ทุกคนสังเกตว่าทุกอย่างที่แบบคนอื่นพยายามผลักดันให้อะ มักจะไม่เป็นผลเสมอเขาเป็นคนเลิกเองอะมันถึงได้ รู้จักกันจริงๆอะไรที่มัน ใช่คงไม่ต้องพยายามหรอกมั้ง
ช่วงแรกๆที่คบกันอะชอบนั่งมองหน้าทำไมอยู่ๆถึงแบบเอ้ามันแพงกันเฉยเลยอะ
แล้วมัน happy ด้วยนะมันแบบรู้สึกว่าแบบ
มัน flow จริงๆคำนี้มันใช่
แล้วถ้าอยากถามถึงความรู้สึกว่าคิดยังไงได้เป็นแฟนกับคนที่แอบชอบมา8 ปีคิดว่าคุ้มแล้วค่ะ
ห้ามทิ้งฉันนะ คือแยกกันไปใช้ชีวิตแล้วแบบว่าผ่านแบบเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของตัวเองมาเพื่อมาแบบปรับตัวเองให้มันแบบเป็นเวอร์ชั่นที่โอเค แล้วเรามาเจอกันในเวอร์ชันที่เราทั้งคู่โอเคพอดีทุกคำถามแบบหลายคำถามมากที่ถามว่าเจอกันได้ยังไงรีวิวความรักตั้งแต่แบบเจอกันจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยคือคำตอบเนี่ยมันรวมไปหมดแล้ว
โอเคหมดแล้วสำหรับ Q&A นะคะเราอยากรู้ว่าใครอยากดูคลิปอะไรต่อไปของเราเนาะช่วยคอมเมนต์ไว้ให้เราด้วย
เย้
หวังว่าการทำ YouTube ของเราทุกคนจะรู้จักพวกเรามากขึ้นนะคะ ฝากด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เขากำลังจะทำอ่างสุดที่รักของเขา ดูท่า
แล้วเราไม่ติด